การเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส สำหรับร้านค้ากลุ่มเดิม สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ถ้าผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขโครงการ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม จนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2568 ประกอบด้วยตัวอย่างร้านค้าดังต่อไปนี้ ร้านค้าถุงเงินที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ปี 2565 ที่ผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขโครงการ ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐของบุคคลธรรมดา วิสาหกิจชุมชน กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง และสหกรณ์ ที่ผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขโครงการ ร้านค้าโครงการกรุงเทพแผงลอย ที่ผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขโครงการ ร้านค้ากลุ่มเดิมที่ผ่านเกณฑ์แล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่ต้องยืนยันตัวตนโดยดำเนินการดังนี้ 1. กดเมนูคนละครึ่ง พลัส 2. กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข 3. เริ่มใช้จ่าย 29 ตุลาคม 2568
กระทรวงการคลังสำหรับคุณเพื่อช่วยเหลือทุกๆคนในภาวะปกติหรือในยามหมองหม่น